ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับของงาน cut ในลักษณะของงานตัดในกึ่งของบ๊อบ ฟรีสไตล์นะครับ ว่าอ๊อดสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการนำพางาน cut หรือการตัดในลักษณะโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ลักษณะของปลายหูนะครับนะเสร็จแล้วเราแบ่งเข้าแบ่งลายแบ่งชายแบ่งแนว ในโซนของ half ของครึ่งศีรษะ จนถึงตลอดจนถึงกึ่งกลางของศีรษะนะครับเสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของหลังหูนะครับหรือกึ่งของคอเคลียร์นะครับความหมายก็คือ 1 ที่เรา cut ตัดในโซนของซีกด้านหน้า หรือลักษณะของปลายหู 2 คือแบ่งผมในโซนของหลังหู โดยการแบ่งลักษณะเป็นตัว U ตัว V หรือเป็น arrow เป็นลูกธนูที่วิ่งเข้าชนเข้าหากัน หลักการคือต้องการให้ลักษณะของทรงบ๊อบเนี่ยออกมาได้โดดเด่นความหมายก็คือออกมาลักษณะกึ่ง ของความทุยนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ การ cut หรือการตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับหลักการการทำนะครับ เราดูลักษณะของโครงสร้างนะครับ จุดหมายก็คือ crown area back half โครงสร้างศีระลายแนวหรือลักษณะของรูปศีรษะนะครับ การที่เราต้องการที่จะเน้นหรือลักษณะให้ศีรษะเขาทุยได้เนี่ย เราควรจะต้องกำหนดนะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ คือหลังหูหรือคอเกียร์ เราตัดในลักษณะคล้ายๆเป็นตัว U เป็นตัว V หรือเป็น arrow ตัว U ก็ U ตกท้องช้างนะครับ ตัว V ก็คือ V หงายหรือขาตั้งขึ้นนะครับ arrow ก็คือเป็นลูกธนูสองข้างที่วิ่งชนเข้าหากึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตดิสพักดีหรือ KTO Academy นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาแบ่ง point นะครับหรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของกึ่งกลางของศีรษะ โดยใช้การลักษณะของการชั้น หรือเป็นการ stroke ชั้นนะครับ เพื่อให้ขอบลายชายแนวหรือการไล่ลักษณะของทรงออกมาถึงความโดดเด่นนะครับ การ cut หรือการตัดในแนวของบ๊อบ hair ฟรีสไตล์เนี่ยเราต้องการลักษณะของ body หรือขอบปลายชายแนว ตลอดจนถึงรากผมเนี่ยเขาออกมาถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของความพลิ้วไหวนะครับนะอันนี้เป็นหัวใจหลักของงาน cut หรืองานตัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาเช็คดูนะครับเราจะเห็นนะครับ ขอบลายชายแนวโครงสร้างศีระศีรษะนะครับ ด้านหลังเขาออกมาได้ทุยคำว่าทุยความหมายก็คือออกมาได้ถึงความเด่นเลยนะครับ ส่วนลักษณะของโซนของซีกหน้าเขากึ่งของ long hair นะครับก็คือยาวหรือเทออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับ ที่อ๊อดและทีมงานนะครับ KTO by Academy นะครับ เอางานสร้างสรรค์นะครับหรืองาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบ hair ฟรีสไตล์เสร็จแล้วนะครับ เรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง โดยการเชื่อมต่อนะครับ point ลายแนวโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดไว้นะครับดูระดับของคาง ผลที่ 2 ก็คือความทุยอยู่ลักษณะของ crown area 3 ก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของกึ่งกลางของศีรษะ 4 ก็คือท้ายทอยตีนผมที่แนบออกมานะครับหรือปลายผิวหวานนะครับเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับเช่นเดียวกันนะครับขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาที่เราคัดหรือเราตัดไว้นะครับเราหาความยาวในลักษณะฐานของปีกด้านข้างก่อนนะครับความยาวก็คือตามที่เราจะกำหนดนะครับก็คือหลังใบหูนะครับนะหรือลักษณะให้อยู่ระดับคือต่ำสูงกว่าคางขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนขอบลายชายแนวก็คือหลังหูหรือกึ่งของคอเกียร์ส่วนการตั้งฉากเราก็วางตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดหรือการวางขอบลายแนวในลักษณะของงานเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรงนะครับการที่เราวางเป็นกึ่งของ straight หรือวางเฉียงหรือเป็นกึ่งของพีระมิดเนี่ยอันนี้เขาสามารถที่จะรันชั้นหรือดันให้ลักษณะโครงสร้างศีรษะนะครับอันนี้จึงทำให้ดูเขาเรียกว่าหัวทุยนะครับนะเสร็จแล้วนะครับออสมาเชื่อมต่อ ความหมายก็คือ1นะครับจากจรที่เราคัดที่เราตัดไว้2นะครับก็คือความทุยหรือลักษณะกึ่งกลางหรือ crown area 3นะครับขอบลายชายแนวในโซนของตีนผมหรือโซนของซีกด้านล่างนะครับ4ก็คือลักษณะของส่วนนะครับตัดต่างๆที่มาลักษณะปัดหรือไล่ลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในลักษณะของโซนลักษณะของด้านท้ายทอย หรือโหนกของผมนะครับอันนี้หัวใจหลักนะครับว้าวอูแม่เจ้านะครับเพียงแค่คัดอย่างเดียวนะครับจะเห็นนะครับนะยังไม่มีการนะครับไม่มีการ blow ไม่มีการไดร์การเป่าเซตศีรษะนะครับโครงสร้างเขาจะออกมาได้ทุยถึงความโดดเด่นเลยนะครับอันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับของ bob hair freestyle นะครับวันนี้โจทย์ที่เราได้รับนะครับคุณน้องนางแบบเขาบอกว่าอาจารย์วันนี้หนูขอตัดศีรษะทุยนะครับ <laughs> สองนะครับขอให้ตัดผมเนี่ยให้มีเนื้อผมที่หนานะครับนะฮะสามนะครับก็คือการจัดเซตหรือดูแลทรงเองได้นะครับการจัดเซตทรงดูแลเองได้นะครับเพียงแค่ท่านสระนะครับแต่อย่าไปสระกลางคืนแล้วนอนเนาะพอนอนปั๊บพลิกไปพลิกมามันจะกระดกนะครับและส่วนสระตอนเช้า เช็ดให้มันหมาดนะครับแล้วก็หวีช้อนนะครับงุ้มนะครับเพราะเราใช้ปลายกรรไกรแซกนะครับหรือดิวหรือเจาะหรือการเป็นเขาเรียกว่าดอทชิดนะหรือเตะลักษณะของปลายผมเนี่ยปลายผมมันจะมีความดุ้งหรือมีลักษณะของเนื้อผมพองออกมาส่วนขอบลายชายแนวหรือความงุ้มเนี่ยออกมาได้100%นะครับเสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะของมุมต่างๆ หรือลักษณะของงานลักษณะของการความเขาเรียกว่าความเรียบร้อยดีกว่านะครับนะการคัดการตัดที่ดีที่สุดนะครับก็คือ1นะครับควรวางกรอบกรอบไปที่นี้ความหมายก็ผมอย่างที่ออสเริ่มต้นก็คือการตัดในโซนของซีกด้านจร 2 ก็คือความทุยนะครับสูงต่ำอยู่ตามที่นางแบบก็ต้องการ 3 ก็คือด้านท้ายทอยหรือตีนผมนะครับ4 ก็คือ crown area รูปมงกุฎรูป heart นะครับ 5 ก็คือขอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหน้า ที่เราหวีมาอยู่ระดับของคางหรือลักษณะของตานะครับนะอันนี้ก็คือหลักการ 6 ก็คือลักษณะของงานเช็คหรือลักษณะกึ่งของ กลางศีรษะนะครับหรือเป็นลักษณะของ guideline หรือเป็นแนวหรือเป็นตัว pattern หรือเป็นรูปแบบหรือเป็นลักษณะของเกณฑ์ที่เราวางกรอบลายชายแนวไว้ลักษณะของสัดส่วนนะครับเสร็จแล้วเรามาเช็คหรือมาตรวจในสภาพของเส้นผม จะเห็นนะครับทรงหนึ่งท้ายทอยนะครับออกมาได้ smooth หรือลักษณะกึ่งของความกลมกลืน 2 ศีรษะออกมาได้เด่นนะครับคำว่าเด่นความหมายของออสก็คือนะครับเรายังไม่ได้ dry นะครับหรือไม่ได้เป่าเซตอะไร ทรงก็จะออกมาได้ถุยนะครับอันนี้เขาสามารถที่จะดูแลนะครับหรือลักษณะของทำทรงเองได้ ตามที่ concept หรือตามที่สเปคนะครับที่เขากำหนดไว้ว่านะครับว่าต้องการให้ดูศีรษะทุยว้าวอันนี้ได้แน่นอนนะครับสมความปรารถนานะครับ เสร็จแล้วเรามา trim มาเก็บ หรือมาเช็คของทรงนะครับครับ <coughs> หลักการของงานหรือเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่า apply นะหรือดัดแปลง ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO by Academy นะครับเอาแนวทางนะครับของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของผมบ๊อบหรือ bob hair freestyle นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้มีโอกาสดีกว่านะครับศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาไปร่วมๆกันนะครับออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาเรียนรู้ที่นะครับที่ลอนดอนนะครับหรือที่อังกฤษนะครับเราเคยไปศึกษาไปเรียนรู้ที่วินดันซาซูนอันนี้เขาเป็นเทคนิคของการ cut หรือการตัดบ๊อบเนี่ยออกมาได้เลิศเลยครับอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับการทำงานแต่ละ point กวางทีละ step หรือ run ทีละ section เนี่ยเหมือนกับเรากรีดเส้นผมออกมาทีเป็น10กว่าเส้นเลยนะครับหัวหนึ่ง4-5 ชั่วโมงเนี่ยการตัดออกมาแต่ละเส้นเนี่ยไม่มีการผิดออกไปเลยนะครับออกมาได้เป๊ะมากเลยนะครับส่วนการที่เรามาตัดคมหรือการไล่ลักษณะของเปิดตูดเนี่ยอันนี้เป็นแนว Japan นะครับออสได้มีโอกาสไปเรียน หรือไปศึกษาที่นะครับ Japanese หรือ Hair School Hair Dressing นะครับเนี่ยหรือ Hair Professional ที่ลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของนะครับที่ Japan หรือลักษณะของญี่ปุ่นนะครับเสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มหรือมาเช็คในส่วนของซิกหน้าให้มาอยู่ลักษณะของ crown area หรือตัว center ดึงเข้ามาเชื่อมหรือลักษณะของงานต่อผมกันนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านออสมีการ pan ไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดการเป่าเซตการจัดทรง และอย่าลืมนะครับออสมีทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันนะครับออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์นะครับไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับครั้งหนึ่งนะครับออสเคยเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนของช่างผมไทยนะครับไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีนะครับเรานำพานะครับเอาหลักการของการ cut หรือการตัด หรือการเรียนรู้ในลักษณะของแขนงของสาย นะครับวิชาของเสริมสวยนะครับมาแพนหรือมาแชร์ตรงช่อง Facebook Live Everyday นะครับหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานลักษณะของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมหญิงและผมชาย ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube นะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษานะครับอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส อิตาลีเรานำพานะครับเทคนิคหรือลักษณะของ hair school หรือเป็นกึ่งที่เราเป็น student หรือเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ในลักษณะแขนงของสายวิชาชีพ เราเอาหลักการที่เรามีโอกาสไปศึกษานะครับหรือมีโอกาสไปพัฒนา หรือมีโอกาสไปหาหลักการใหม่ๆนะครับมาเสริมสร้างหรือมาแผนหรือมาแชร์นะครับลงทางช่องนะครับ YouTube นะครับหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานอาจจะเป็นลักษณะของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของผมหญิง หรือลักษณะงานลักษณะของงานตัดในกึ่งของผมชายนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษานะครับเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับและยังมีน้องใหม่มาแรงนะครับทางช่องเรียวนะครับตอนนี้เขา open นะครับก็เปิดนะครับให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้